นี่คือ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ แต่เป็นเวอร์ชัน Pre-release แต่เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดซีซั่นแปดเลย เพราะว่าเราขี้เกียจรอตัวเต็มนะ คือมันมีอะไรใหม่มากอะโอเค หน้าตาของ Minecraft ก็แปลกไป โอ้ เจ๋งไหมล่ะ สุดยอด จริงๆนะ มา มาแล้ว โอ้โห เราเกิดในป่าอย่างนี้ต้องทำอะไรก่อนฮะ อ่ะ เราก็ต้อง เฮ้ย มา อะไรนะ auto jump ทำไมเล่า อ่า คือ คือมันเป็นเวอร์ชันคลาสสิกแบบเดิมใช่ไหม เอาโปรแกรมออกก่อน เนี่ยดูสิ มันใหม่มากเลย สุดยอด เดี๋ยวเรามาโหลดว่ามัน มันใหม่มาก ขนาดหน้าเมนู single player multiplayer อะไรพวกนั้นอ่ะ มัน คือคุณต้องลองไปลองเล่นเอง อันนี้ก็คือแบบ Minecraft แบบใหม่นะ โอเค โอ้โห มาถึงก็มีบั๊กเลยเหรอ ฮัลโหล อ่ะ เดี๋ยวเราทุบไม้เท่าที่ทำได้ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะเย็นนั่นเอง ซึ่ง เราดูเวลาไม่ได้เนาะ ไม่น่าจะได้แล้ว โอเค เราจะตัดเท่าที่ทำได้นะฮะ แล้วเราก็จะไปสร้างถิ่นฐานกัน เออ เราต้องไปสำรวจภูมิประเทศก่อนว่า เราควรจะสร้างบ้านที่ไหนกันนะฮะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งขอตัดไม้ก่อน อ่า เวลากดชิปมันจะแบบ มันจะ smooth เหมือนตอน หนึ่งจุดเจ็ด แล้วนะ พยายามอย่าวิ่งในคืนแรกนะ เตือนมาแล้ว นี่นี่เรา เราจะสร้างแนวสูงๆหน่อย ดีไหม อ่า น่ะ เราน่าจะสร้างบ้านในแถวนั้นนะ ในนั้นนะ เออ น่าจะดีนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตัดแถวๆนี้ไปก่อน ตอนนี้ยังไม่มี Optifine เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน Pre-release นะ มันเลยยังไม่มี โอเค อ๋อ เราจะมาพูดถึงซีซั่นแปดกันนะฮะ ซีซั่นแปดเนี้ย จะเป็น เอ่อ ไม่ใช่ ในค่ายหนึ่งจุดสิบสี่นะ เป็น Minecraft ที่เจ๋งมาก เพราะว่ามันอัปเดตตั้งหลายอย่างนะ หลายเรื่องเลยนะ แม้กระทั่งเรื่อง texture นะ ที่มันไม่เคยสนใจนะ มันก็ยังทำเลย texture มันดีมากนะ มันสวยนะ หนึ่งจุดสิบสี่ เนี่ย อัปเดตหลายอย่าง อัปเดตแม้กระทั่ง แบบไม่ต้องใช้ fence gate ให้มันสูงๆ เพื่อป้องกันบ้านเลย ใช้แค่ต้นเบอร์รี่แค่นั้นแหละ ป้องกันได้นะ โอ้ เจ๋งไหมล่ะ ดูดิ แอปเปิลยังแบบน่ากินเลยอ่ะ อ่า นี่ก็คือ Minecraft หนึ่งจุดสิบสี่ นั่นเองนะ แต่เป็นเวอร์ชัน Pre-release นะฮะ อ้าว ไอ้นั่นบังอีก อ๋อ ข้างข้างบนซ้ายนะ สิบเก้า ดับเบิลยู ศูนย์เก้า เอ นั่นเองนะ เราจะเล่นแบบนี้นะ ไปจนกว่าว่าตัวเต็มมันจะออกแล้วเราก็เล่นต่อนะ โอเค มันอาจจะนานนิดนึงนะ เดี๋ยวเราค่อยไปมีบ้านแบบตัวตนนะฮะ เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะ เราขอสร้างบ้านแบบลวกๆไปก่อน โอเค ดูต้นไม้ดิ ทำไมต้นไม้มันเป็นอย่างเงี้ย แซปปิ้งอ่ะ ดูดิ น่ารักมาก นะ โอเค เราได้ไม้มาพอสมควร แต่ก็ต้องตัดต่อนะ มัน มันจะเย็นหรือยังอ่ะ เราไม่รู้ มีอาจรู้ได้ มา ตัดกันยาวๆนะ ใครอยากเล่น หนึ่งจุดสิบสี่ นะ น่าจะให้คลิปนี้ลงไปน่าจะแบบมีตัวเต็มออกมาแล้วมั้ง ก็เล่นกันได้เลยนะ โอเค ยาวๆ ระหว่างนี้เราจะพูดคุยเรื่อง ซีซั่นแปด ใช่ไหม เราน่าจะเล่นแบบนี้กันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะ นี่ คือเราต้องมีไม้ก่อนนะ แล้วในบ้านนั้นเราก็จะได้สามารถมี torch ได้นะฮะ เอาไว้ป้องกัน monster เกิด ยิ่งมีไม้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี แต่ตอนนี้น่าจะไปเข้าบ้านได้แล้วนะฮะ เข้าได้ได้แล้ว มันก็พอประมาณแล้วพอสมควรละ พอละ อ่ะ เข้าไปเลยดิ อ่านะฮะ ถ้าเจอหินอย่างนี้จะทุบยังไงนะฮะ ให้เราทำอย่างนี้ ปึ๊บ crafting table เย้ นะฮะ แล้วก็ทำที่ขุดนะฮะ ที่ขุดต้องใช้ไม้สติ๊กนะฮะ ซึ่งไม้สติ๊กนั้นนะฮะ เออมาจากไหนเนี่ย เออมาจากไหนสติ๊ก crossbow โอ้ ขอนิดนึง อย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ นะ เราก็จะได้ที่ขุดแล้วนะ เดี๋ยวขอแป๊บนึง ขอ ขอ ขอประตูก่อน ขอประตูก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวอันตรายมันจะเข้ามาถึงตัว อย่างนี้นะ ประตู ปึ๊บ ขอ ขอ crafting table ด้วย เพื่อความปลอดภัย อู้ sapling นะ เก็บไว้ก็ทีนะ เอาไว้ปลูกป่าทีหลังนั่นเองนะ เอ่อ เรา เราเอาประตูไว้อย่างนี้ อึ๊บ อ่า นะ เราขุดมาขนาดนี้แล้วนะฮะ ดูจำนวนหินสิฮะ เห็นไหม มีหกอันละ เพราะฉะนั้นเราสามารถทำอีกได้ เราจะทำที่ขุดหินเลยทีเดียว เราจะได้ขุดหินกันอย่างรวดเร็วนิดนึงนะ เราจะเอาห้องใหญ่สักเท่าไหร่ดีนะ ก็นิดนึงก็แล้วกัน โอเค อีกสักสองบล็อกเข้าไปนะ โอเค มันไม่ออกเนาะ อู้ นี่ไงนะทาน ซึ่งเราสามารถเอาไอ้เจ้าสิ่งนี้นะ เขาเรียกว่าโค เราสามารถเอาไปทำ ทอชได้ ทอชก็เหมือนกับเป็นแท่งไฟนะ ซึ่งมันจะให้ความสว่างกับบ้านเรา โอ้ ทะลุข้างนอกด้วย ไม่เป็นไรนะ ขอ ขอโคก่อน ถ้าสมมติ monster เกิดนะ ก็ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรนะ เราก็สามารถสู้มันได้ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น อ่า มาละ อ่า อุด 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 อุดเอาไว้ เว้ย มันเป็นรู อ่า นะ เราก็จะได้แสงสว่างแล้ว ซึ่งรู้สึกว่าท็อตมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม อันนี้เราขุดไปเท่าไหร่เนี่ย สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วเราจะเอาลึกสักเท่าไหร่ดี สักห้าเหมือนกัน เพราะเดี๋ยวเราจะทำชั้นล่างอีก แล้วเราก็จะทำเป็นเสมือนบ้าน เสมือนนะ ไม่ได้เหมือน โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ห้องใหญ่ก็ดีนะ เมื่อกี้ขุดอะไร กาเวล นะเดี๋ยวเราขุดกันสักครู่หนึ่งนะ อึบ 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 โอเค เฮ้ยแถวนี้มีแกะด้วยเหรอ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะ เราสามารถทำดาบไปฆ่าพวก สิ่งมีชีวิตได้นะ เพื่อเอาอาหารนั่นเอง เดี๋ยวนะ โอ้ ทะลุ ทะลุก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ โอ้ ดีจังเลย แบบเราจะได้มีทางเข้าอีกทางหนึ่งอะลับๆเลยอะ โอเค อุดก่อน คอบงคอบโบมันไม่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 จำเป็นนะ เพราะว่า ยังไงเราขุดห้องนี้นะ เราก็ได้คอบโบเพิ่มอยู่ดี อืม อุดสักนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาหลังจากขุดเสร็จ กลับมาหลังจากที่ขุดห้องเสร็จแล้วนะ ซึ่งดูสิ มันแบบพื้นที่มันน้อยนะ อืม แล้วตอนนี้ก็ตอนกลางคืนแล้วด้วย เมื่อกี้ได้ยินเสียงแกะนะ ซึ่งแกะมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เราสามารถไปฆ่ามันแล้วเอาขนมาได้ โอ้ สุดยอดนะ เราก็สามารถนอนได้ โอ้ เป็นความคิดที่ดีมากนะ แต่ก็ต้องรอตอนเช้าก่อนนะฮะ แล้ว ได้กล่องมาละ โอ้ย ไม่พอ ปึ๊บ ได้กล่อง เย่ อ่า อย่าลืมนะฮะ เตาเผาก็ด้วย เอ๊ะ รู้สึก Minecraft เวอร์ชันใหม่นี้มีเตาเผาหลายอย่าง เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย แคมป์ไฟ เอาไว้ทำอะไร แคมป์ไฟ เอาไว้ทำเพื่อ สติปเปะ อ๋อ เอาขวาน กดคลิกขวา เอ๊ะ แล้วเตาเผาอย่างอื่นนะ อ๋อ ยังมีแค่เดียวอยู่ โอเค ก็โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ ตรงนี้กะว่าจะเอาแบบ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน อ่า นะ ซึ่งแบบมันมีชั้นเดียวมันรู้สึกเงาๆนะ เดี๋ยวเราจะทำทางชั้นที่สองกัน เราจะลงไปลึกๆหน่อยนะ เพื่อมันไม่ให้ชนกับพื้นดินนั่นเอง โอเค สักประมาณนี้พอละ อู้ ถ่าน เจอถ่านก็เอาสิ รออะไรล่ะ อ่า ส่วนเหล็กนะ มันจะ อ่า อยู่ลึกๆหน่อยนะ ลึกกว่าถ่านนะ นิดนึง ไม่ได้ลึกมากนะ โอเค อ่า ซึ่งถ้าสมมติเราเจอเหล็กในคืนแรกเนี่ย จะเป็นอะไรที่ดีมาก เราสามารถ เอาเหล็กนั้นอะไปทำเป็นขนแกะ เอ้ย ไม่ใช่ ไปทำเป็นกรรไกร แล้วเอามาตัดขนแกะได้ เราสามารถทำเตียงนอนได้นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ยัง นะ นี่นะ จะทำอะไร ลืม อ๋อ อืม อ๋อ มี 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 ไม่เป็นไรนะ อันนี้ไม่ใช่ Mod Forever Standard นะ มันก็เลยไม่ได้ ไม่ได้หาทรัพยากรยากอะไรอย่างนั้นนะฮะ โอเค เรามีฐานเพิ่มแล้ว ฐานนี้มีประโยชน์หลายอย่างนะฮะ เอ่อ เราจะลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอ ฮัลโหล ลงแค่สองขั้นก็พอละ ตรงนี้อุดแป๊บหนึ่ง ถ้าจะไม่อุดก็ปากไฟแล้วก็กั้นเอาไว้นะ มอนเตอร์จะได้ไม่เกิดนะ เอาสักชั้นนี้ก็พอละ เออ มันอาจจะแคบอยู่นะ เราสามารถขยายเพิ่มได้อีกนะ ณ เวลานี้นะ เราอย่าเพิ่งมายุ่งกับตรงนี้นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อุดไว้ก่อน อ่า มีน้ำเข้ามาอย่างนี้ก็ดีดิ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ อุดไว้ก่อน ซึ่งมันดูแบบเรียบๆ โนสีสันนะ เดี๋ยวเราจะมาทำสีสันกัน เอ้ย ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย อะไรออกแล้ว อ่า เราก็ทำให้มันลงตั้งแต่ ไม่ใช่ ทำให้มันลงตั้งแต่ตรงนี้สิ Minecraft เป็นเกมครีเอทีฟอยู่แล้วนะ สร้างสรรค์ได้ ไม่ต้องลงลึกขนาดนี้ อย่างนี้ก็พอ แล้วเราก็ขุดตรงนี้ออก อ่า อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ขุดผนังข้างๆได้อีกนะฮะ อ่า ข้างบนไม่จำเป็นต้องมีพื้นที่มากก็ได้นะ โอเค ยังไม่อยู่อีกเหรอ อืม เราเราขยายอาณาเขตนิดนึง อ่า ตรงนี้อาจจะเป็นทางเข้าออกด้วยนะ ในอนาคตนะ รอรอเช้าก่อนแล้วค่อยมาว่ากันใหม่นะ ปึ๊บ โอเค มีบ่อน้ำในบ้านด้วย โอ้ สุดยอด นี่นะ ตรงนี้เราทำเป็น fence นิดนึงนะ fence fence ทำอย่างนี้ โอเค คือเราจะต้องใช้ stick มีแล้ว เหลือแค่ oak plank เราก็สามารถทำได้แล้ว เย่เอาเพิ่มอีกนิดนึง เอาไม้แตกเพิ่มอีกนิดนึง โอเค fence นี่ไง เอา fence ขาวด้วย fence ขาว โอ้ สวย oak fence มันไม่พอเหรอ เอ๊ะ ทำไมมันไม่พอ ก็ได้นี่ โอ้ unlock recipe อืมอืมอืมโอเค ค่อยคุยกัน โอ้ ไม่พอ คือแบบเราจะ art art นิดนึงนะทำนิดนึง อย่างนี้นะ อ่า แล้วก็ปึ๊บปึ๊บได้แล้ว อ่า ดูดีขึ้น ดูดีมีออร่า ทันตาเห็น เออ ไอ้นี่ทำยังไง อ๋อ แล้วก็เสียไปหนึ่งอัน โอเค โอเค แล้วเราก็จะทำ stair นะ แปลว่าบันได ปึ๊บ โอเค ได้บันไดสวยๆมาแล้วนะฮะ เราจะลงตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอ ปึ๊บ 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 อ่ะ art art หน่อย เอ๊ ดูดีขึ้น อ่า โอเค โอเค โอ้ report bug ก็มี ช่างมัน อ่า fence เราก็แปะไฟสักนิดนึง เพื่อความสว่างและความสวยงาม ความงามสวยงามสวยนะ ไปดูที่เช้ายัง เช้าแล้ว ไป ไป ไปฆ่าแกะกัน ทำดาบ ทำดาบ เออ คืนแรกอย่าวิ่งนะ ขอร้อง ตอนวิ่ง ตอนวิ่ง ทำดาบ นี่ไงดาบ โอ้ มันดูดีนะ ดูดิ มันดูดีมาก โอเค ไป เราไปล่ากันเลยดีกว่า เอ๊ะ แกะมันอยู่แถวไหน เจอวัวด้วย อ๋อ นี่ไงแกะ อ่ะ ไม่ใช่ อันนั้นมันไก่ โอเค เออไฟหมดแล้วอะ กลับมานี่อ่ะ เอ๊ะ เมื่อคืนยังได้ยินเสียงแกะอยู่เลย ชีพชีพหายไปไหนละ ไอ้ถูกหายไปไหนละไอ้ถูกอะ อ่าเราเจอ sand เราเจอ sugar cane เย่ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก sand นี่สามารถไปทำกระจกนะเราสามารถสังเกตการยามวิกาลได้นะ อ๋อ เดี๋ยวเราไป ดู sugar cane สักนิด เอ้ยมาว่ายน้ำได้นี่ เอามาให้หมดเลย งก เอ้ยแกะแกะ I want to find a แกะแกะ อันนี้มัน bird forest เหรอ bird forest จริงๆด้วย โอ้ ชิปปี้อยู่ไหนเอ่ย ไอ้แกะ แกะ where are you มีแต่แกะสีชมพูอ่ะ อ่าฮะ เฮ้ยนี่ไงแกะโอ้สุดยอด ขอหน่อย ได้แค่นิดเดียวเอง มันผสมสีกันไม่ได้ดิทำไงอ่ะ คือแต่เราก็ได้ โอ้โหทุ่งหญ้าแพลน สุดยอด คือมันไม่ใช่แบบสมัยก่อนแล้วนะที่เตียงสามารถ เอาสีแกะอะไรก็ได้มาทำอ่ะ อ้อแต่ว่า มันสามารถย้อมสีได้ไหม ย้อมสีที่ไม่ใช่ขนแกะสีขาวอะ ถ้ามันทำได้จะดีมาก ได้ไหมไม่ได้เสียดาย โอ้เศร้า อืม มีแกะอีกไหม แกะ แกะแกะ แกะอยู่ไหนเอ่ย ออกมาหน่อยสิ อืมมีทุ่งหญ้าแพนนะเนี่ยใหญ่เหมือนกัน แกะ ทำไงดีหาแกะไม่เจอ เฮ้ยนั่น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 แกะแกะแกะ สีน้ำตาลอีก โอ้ยทำไมแต่ละสี เฮ้ยไม่แกะขาวแกะขาว ดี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 เอ้ยไปไหนไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่เฮ้ยแกะขาวเต็มเลยโอ้โหรอดละ เอาให้หมดแล้วแล้วกัน โอเคโอเคกลับบ้านได้ละ พอละพอละ แล้วบ้านเราอยู่ไหน หิวแล้ว นะพยายามอย่าวิ่งนะในวันแรกนะวันที่สองอะไรอย่างงี้นะ จนกว่าเราจะหาอาหารเป็นหลักแหล่งได้นะ เอ๊ะบ้านอยู่ไหนนะเอาอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ ปืดเดินกันอย่างช้าๆอีกไม่นานนะแถวๆนี้จะไม่มีต้นไม้เหลือเลยนะ ด้วยฝีมือของฮิวแมนนั่นเองนะ เย่ ทำเตียงได้แล้วว้าว โอเคปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ได้เตียงแล้ว Sweet Dreams เย่ อ๋อเรามีสีแดง นี่ไม่ใช่ เราขอสีแดง เย่ รู้สึกไหมว่าเตียงดูดีขึ้นอะ เออเราเราเผาแซนสักนิดนึง ไม่นิดนึงอะหมดเลย ซึ่งกะว่าแต่ตรงเนี้ยเนี่ยจะเป็นทางออกนะ นิดนึงนิดนึง ก็จะอย่างเงี้ย ฟืบว่ายออกมาได้งอเป็นไอเดียที่ดี เฮ้ยขึ้นไม่ได้ โอ้ดีดีดีสุดยอด ขอสักหน่อย ไม่ได้เนาะ โอเค อ่ากระจกเก็บไว้ก่อน อะไรเนี่ยเต็มตัวเลย โอ้โห มามาเจาะพื้นกันต่อ เดี๋ยวเรากลับมาสักครู่อ่าหลังจากที่ขยะมาสักครู่หนึ่งนะ อ่าอุด แล้วก็ เราทำตาม advancement บ้างดีกว่าอ่ะ เออกระจกก็ได้เยอะอยู่นะโอเค ขอสักนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเราตรงนี้น่าจะทำเป็นแบบ เอาไว้สอดส่องลาดราวนะว่าโอเคหรือเปล่ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่อ่ะ ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลยละกัน ดูดีขึ้นไหม ไม่รู้ ไม่รู้เลยตรงเนี้ยเป็นทางออกได้อ๋อดีดี เนี่ยสามารถกัน monster ได้ด้วยนะ monster ไม่สามารถแบบผ่านบล็อกเดียวอย่างนี้ได้โอ้สุดยอด เป็นไอเดียที่เลิศมากอืมปรบมือสิ โอเค ซึ่งในตอนนี้นะ สังเกตว่า ข้างล่างเนี้ยมันดูโล่งกว่าเพราะฉะนั้น เราก็น่าจะมีแบบของเก็บของเอาไว้ข้างล่างด้วยนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวนะ เราขอปิ้งอาหารก่อนเดี๋ยวไม่มีอาหารกิน ซึ่งอันนี้มันใช้ไม่คุ้มหรอกมันใช้ไปแค่ฐานเดียว โอ้จะมืดแล้วอู้ดีจังเลยจะได้ใช้เตียงแล้ว โอเค นี่ก็คือแบบคืนแรกนะฮะส่วนในคลิปถัดไปนะเดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันดีกว่านะซึ่งเราจะสอนวิธีการลงเหมืองกันเลยดีกว่าอ่าน่าสนใจไหมล่ะ ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้หมดเลยเนาะ เออทำทำทอชเพิ่มนิดนึงมันรู้สึกโลกมันมืดมาก นี่เก็บไฟสีสแตร์เอาออกมาทำไม อ่า โอเค ทำทอชให้หมดเลยคือโลกนี้ต้องการแสงสว่าง โอ้ย โอเค ตอนนี้โลกเราจะมีแต่แสงสว่าง ซึ่งเนื่องจากเตียงนี้นะมันสามารถเด้งออกไปได้นะเรา กันไว้ก่อน โดยการที่เราจะเอาเตียงมาไว้แถวๆนี้นี่เอง ไว้ใกล้ทางออกอ่าสุดยอดได้นอนคืนแรกแล้ว ดีมาก โอเค เช้าแล้วนะฮะต่อไปนี้เราก็ไม่กลัวเวลากลางคืนอีกต่อไป ส่วนในคลิปหน้านั้นเดี๋ยว เรา มาทำ เรามาลงเหมืองกันนะไม่ใช่เหมือง เหมืองแบบนั้นเหมืองแบบสู้ฟันอันตรายอะไรอย่างนี้นะเราจะเป็นเหมือง peaceful นั่นเองนะซึ่งคำว่า peaceful แปลว่าอะไรนะแปลว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไร peaceful อะแบบสงบสุขอะไรอย่างเงี้ยนะไม่อันตราย อ้าว เสียดาย เออเอาไว้เป็นรูอย่างเงี้ยแล้วกันอะ กะจะหมดแล้ว ทำผิดทำไม ไม่เป็นไรนะเราสามารถหากระจกได้อีก เออเออทุบไปเลย นึกอะไรออกออกละ เอา dirt มาสักนิดนึง ปลูก sugar cane โยนทิ้งไปเอ้ยอันนี้เป็นเชื้อเพลิงได้ โอเค ตรงนี้ปรับปลูก sugar cane อะไรอย่างงี้ อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน อ่า ดีปะล่ะ แหลม อ๋อ ตรงนี้มืดๆเนาะ โอเค จบคลิปนี้เนี่ยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย เย้